การเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับธุรกิจ SME นะครับรวมถึงผู้ค้าทางโซเชียลซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างมาก
ค่ะ อา ค่ะ
ล่าสุดนี้เองได้รับการสนับสนุนจากธนาคารนะครับโดยทาง SCB ได้จับมือกับ SHIPPOP นะครับในการช่วยเหลือกลุ่มร้านค้าโซเชียลให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้เองนะครับก็มีการเสริมทุนธุรกิจผ่านสินเชื่อมณีทันใจกู้ง่ายผ่อนสบายครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับได้ร่วมกับ ทางบริษัท SHIPPOP จำกัดนะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ครบวงจรที่เชื่อมต่อระบบการขนส่งสินค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ จัดแคมเปญ SHIPPOP Digital Lending นะครับเพื่อสนับสนุนแหล่งเงินทุนในการดำเนินธุรกิจให้ผู้ประกอบการโซเชียลคอมเมิร์ซลดข้อจำกัดการเข้าถึงเงินกู้จากสถาบันการเงิน ด้วยสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจ วงเงินอนุมัติสูงสุด 300,000 บาทครับระยะเวลาการผ่อนชำระนานสูงสุด 36 เดือน เฉลี่ยหมื่นละ 340 บาทต่อเดือน ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน ไม่ต้องส่งเอกสารเพิ่มเติม ธนาคารก็มั่นใจนะครับว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการอยู่บนแพลตฟอร์มมากถึง 30,000 ราย จะสามารถขอสินเชื่อได้อย่างสะดวกนะครับ สามารถเข้าร่วมแคมเปญเพียงลงทะเบียนกับ SHIPPOP ไม่ต่ำกว่า 6 เดือน และมีการเดินบัญชีผ่านธนาคารไทยพาณิชย์อย่างต่อเนื่องในรอบ 3 เดือนล่าสุด ผู้ที่สนใจสมัครสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจนะครับ สามารถทำได้ดังนี้นะครับ 1 คือลงทะเบียนสินเชื่อได้ที่ www.shippop.com 2 ธนาคารจะพิจารณาภายใน 5 วันทำการ หลังจากได้รับข้อมูลครบถ้วนจากบริษัท และ 3 นะครับธนาคารจะแจ้งผลการพิจารณาผ่านทาง SCB Line Connect และแอปพลิเคชัน SCB Easy ลูกค้าก็กดยืนยันนะครับการขอสินเชื่อและรับเงินผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy ได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ SCB SME Call Center 027222222 และผ่านทางเว็บไซต์ scbsme.scb.co.th หรือธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะของผู้ประกอบการไทยนะคะที่ณปัจจุบัน social commerce นั้นมีความนิยมมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ